คลิปนี้ขอมาป้ายยารองเท้าสกอลรุ่นฮิตอย่างรุ่น Cyclone ที่ตอนนี้เขาจัดโปรแบบจุกมาก คู่นี้เลยทุกคนที่ใครๆก็ชอบใส่แบบฮอตฮิตตลอดกาลแล้วตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นราคาเดียวเหลือแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แล้วบอกเลยว่าคู่นี้คือใส่สบายไม่มีล้าแถมน้ำหนักเบาแล้วก็ทนทาน ด้านบนเขาก็จะมีสายคาดแบบนี้ จะเป็นผ้าทอพิเศษกระชับรูปเท้าและปรับได้ ส่วนพื้นด้านบนก็ทำจากไฟลอนจะให้ความนุ่มแน่นกระจายแรงกดแล้วก็น้ำหนักเบา แล้วเขาก็ยังมีสินค้าสไตล์ใหม่น่ารักน่าช็อปในราคาเริ่มต้นแค่ หกร้อยห้าสิบ แล้วตอนนี้เห็นว่ามีโปรลด สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย อย่างคู่นี้รุ่น Biome Sonic รองเท้าสำหรับคนที่มีภาวะเท้าแบนและข้อเท้าบิดเข้าใน คือจะช่วย support อุ้งเท้าให้ตรงจุดเพราะเขามีเทคโนโลยี biomechanic หรือจะรุ่น Biome Spectrum ก็เหมือนกันนะ แล้วคู่นี้คือลดราคาเหลือแค่ ห้าร้อยแปดสิบห้า บาทเองอะหรือจะรุ่นโซลาก็ลดเหลือแค่ หกร้อยยี่สิบเอ็ด บาท หรือจะรุ่นใหม่อย่างมิลลี่นี่ก็คือสวยมาก หรือจะพวกรองเท้าผู้หญิงกลุ่ม chunky นี่ก็คือสวยเหมือนกันแถมยังเอามาลดราคาอีก บอกเลยว่าแต่ละคู่นี่คือของมันต้องมีอะแอบกระซิบว่าโปรนี้คือดีลดีที่สุดของปี ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้นนะ ไม่ว่าจะเจ็บมาจากไหนให้สกอร์รับจบ รีบพุ่งตัวไปช็อปกันด่วนๆเลย